แต่อยากจะพูดถึง สิ่งที่คุณศิริสิริทัศน์พูดเนี่ยเชื่อว่าถ้าใครได้มาฟังมาอ่านก็จะเห็นด้วย แต่ก็อย่างว่าแหละมีค่าบวกก็มีค่าลบมีขาวก็มีดำมันก็ต้องมีบ้างละที่บางคนเขาบอกเขาไม่เห็นด้วย เพราะบางคนเขาได้เจอผู้ชายที่ยอมทุ่มเทให้เขา เพื่อให้ได้เงินมา แล้วผู้หญิงเองเมื่อได้เจอผู้ชายที่มีเงินเขาก็อาจจะไม่ได้เลือกว่าเฮ้ยคุณจะหน้าตาอย่างไร คุณจะขี้เหร่คุณจะรูปหล่อโดยเฉพาะสาวสาวที่มองหาฝรั่งเชื่อเถอะ เกือบจะร้อยทั้งร้อย คุณก็คงจะต้องคิดว่าฝรั่งจะต้องทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น แต่มันก็มีไม่น้อยนะที่มีสามีฝรั่งด้วยเหตุผลอื่น ป้าอ้อยคนหนึ่งแหละที่มีสามีฝรั่งด้วยเหตุผลอื่น เพราะอะไร ไปฟังไปชมคลิปต่างๆที่ป้าอ้อยทำเกี่ยวกับครอบครัวของเราดู แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับสาวๆทั้งหลายที่มีความรู้สึกและความรักที่เกิดขึ้นจริง การหาสามีฝรั่งด้วยเหตุผลอื่น แต่ก็แน่ละเรื่องเงินก็อาจจะเป็นส่วนประกอบด้วยเหมือนกัน เพราะใครๆก็อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น